คนอื่นๆอาจจะบอกเราแค่ทฤษฎี แต่สิ่งที่เราจะต้องทำคือการปฏิบัติต่างหาก อย่าหลงไปทางอื่น อย่ามองไปด้านข้างหรือนอกตัว ให้มองเข้าไปในตัว ในจิตวิญญาณของเราเอง ไม่มีใครคอยช่วยเหลือเราได้ นอกจากตัวของเราเองที่จะต้องต่อสู้และไปให้ถึง ขยันหมั่นฝึกจิตวิญญาณให้เป็นพระเจ้า ปิดรับข้อมูลทางโลกมายามิติที่สามที่สับสนวุ่นวาย หลอกตา เฟกนิว และข้อมูลที่ทำให้เกิดความตึงเครียดเป็นพลังงานลบ ไม่สร้างสรรค์ เปิดรับข้อมูลใหม่ๆ ในมิติที่สูงขึ้นไปสู่มิติที่ห้า หรือมิติที่สูงกว่านั้น ออกจากความเป็นทาส ออกจากความเชื่อจากบรรพบุรุษให้ได้ ค้นหาความจริงด้วยตนเอง แล้วกลับบ้านเรากัน กลับไปสู่ตัวตนที่แท้จริงของเรา และความเป็นมาทั้งหมด เหนื่อยก็พักฟังเพลง สนุกสนานเต้นรำให้ใจฟู คิดถึงแต่สิ่งที่เรารัก และทำให้เรามีความสุข เข้าหาธรรมชาติ โอบกอดคนที่เรารัก เช่นสัตว์เลี้ยง และคนในครอบครัวเรา คนรักเราหรือคนรอบข้าง สร้างจินตนาการแห่งความสุขด้วยรอยยิ้ม เพิ่มพลังงานบวก หลีกเลี่ยงพลังงานลบ และสิ่งที่ทำให้เราจิตตกและอย่ากลัว เพราะซาตานไม่มีอีกแล้ว มีแต่อิมแพลนที่คอยครอบเราไว้ เพื่อให้เรากลัวฟุ้งซ่านเพียงแค่นั้น ในขณะที่เราฝึกจิต จะมีเหล่าบีอิ้งชาวแสงมากมายมาคอยช่วยเหลือเราตลอดเวลาอยู่แล้ว สบายใจได้ ในขณะที่เราฝึกสมาธิ อาจจะมีประสบการณ์ต่างๆตามร่างกาย หนักหน่อยแต่ก็ต้องสู้ ให้ปลดปล่อย เมื่อเจอประสบการณ์เห็นสิ่งต่างๆ ให้ใช้จิตมองลื่นไหลตามไปอย่างเดียว ไม่ต้องหยุด อยากไปถึงต้องใจถึง พร้อมลุยไปพร้อมกัน แต่ประสบการณ์ที่ได้รับอาจจะแตกต่างกันไปช้าเร็วก็ต่างกัน เห็นบ้างไม่เห็นบ้าง แต่จิตเราทำงานล่วงหน้าไปก่อนแล้วโดยไม่รู้ตัว เพียงแต่ร่างกายเป็นกายภาพที่ต้องตามเวลาตามขั้นตอน ค่อยๆไปเรื่อยๆ หากรับข้อมูลทะลุทะลวงรับรู้เลยทีเดียว ร่างกายเนื้อของเราจะรับไม่ไหว ดังนั้นจะเอามาเปรียบเทียบกันไม่ได้ เพราะแต่ละคนไม่เหมือนกันคนละแอตมา ส่วนใหญ่ก็มาทางความฝัน เพราะแอตมาของเราจะพาเราไปท่องเที่ยวทุกคืน เป็นประจำอยู่แล้ว แต่เราจำได้บ้าง หรือจำไม่ได้บ้าง เอามาประติดประต่อกัน แต่ที่สำคัญคือเราทุกคนคือชาวแสงทั้งหมด ไม่มีใครวิเศษหรือยิ่งใหญ่ไปกว่าใคร ไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ชาวแสงคือผู้ที่ตื่นรู้ พอเราตื่นรู้แล้วเราก็ช่วยกันส่องแสงไปให้ผู้อื่น ใครตื่นก่อนก็ไปปลุกคนที่ที่ยังหลับอยู่ พวกเราทุกคนคือเพื่อนกัน เราทุกคนคือพระผู้สร้าง ช่วยกันสร้างสรรค์จากความรักที่ไม่มีเงื่อนไข ช่วยกันแบ่งปัน เมตตาผู้อื่นด้วยหัวใจที่แท้จริง และหลอมรวมกันเป็นหนึ่งเดียว